สบายดี
<laughs> ปาได้กับแม่ สบายดี
สบายดี อย่าหัวแม่ อย่าหัว สบายดี
สบายดี มีแต่ผู้เซียนตื่น สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุขุสุคนเด้อมื้อนี้มาอยู่กับซองน้อง
สบาย
LySaoLao ล้องชานเนาะ อาจจะมีเสียงเพลงนิดนึงเด้อทุกคนมื้อนี้เฮาอยู่เฮือนหลังเก่า
อืม
เนาะ เฮือนหลังเก่า บ่ฮู้ว่าสิติดเพลงหรือบ่แต่ว่าฟังก็บ่ค่อยรู้เรื่องดอกเนาะ
เออ คนร้องไม่รู้อะไรแล้วเออไม่
ไม่ตรงคีย์
<laughs> อันเฮือนข้างๆเพิ่น
เปิดเพลง
อันเปิดเพลงเนาะบ่ฮู้ว่าอยู่กองสิได้ยินบ่มื้อนี้น้องลี่กับเอื้อยกะ มาย้อน มาเยี่ยมเฮือนแล้วก็เลยมาเก็บผักเนาะเพราะว่าบ่ได้มาเฮือน แบบเอ้าเป็นเดือนแล้วว่ะ
โดนเติบ
ประมาณครึ่งเดือนซะไป ว่าเดือนหนึงมันสิดนโพดเนาะ
ก็บ่ได้ไกลกันแต่เราบ่ค่อยได้เข้ามาใน
เออเพราะว่าเอื้อยก็มักออกไปนอกนี่เนาะ น้องปานอยู่เฮือนหลังนี้แหละ
อันนี้เป็นเฮือนน้องปานที่น้องปานอยู่แล้วก็นอนนะคะทุกคน
เด้อแม่น
เฮือนหลังเก่าที่
ได้ลูกแขนลงไปแล้วว่า
ไปแล้วบ่มาใน
แม่นไปได้ประมาณไหนแม่น
คันเฮียนมันนอกออกไปแล้วบ่ต้องมาในสิวะ
<laughs> เฮียนว่าฮู้แนวสิเฮียนติ เออเอาเพลงหยุดแล้วก็ใครแด่
นี่
บรรยากาศ
บรรยากาศอยู่นี่ฮู้ค่อนข้างว่าแบบดีเลยทุกคน
ดีแล้วก็แบบเย็นนอนอยู่เฮือนนี่ก็คือแบบ ความรู้สึกเก่าๆกลับมาทุกคนแบบเราเคยอยู่แต่น้อยแล้วสินะเคยอยู่เป็น10ปี10ปลายปีเป็น10เป็น20ปีเนาะ
งานอันหญ้ากะ466แด่เพราะว่าบ่มีผู้สายบ่มีผู้สิตัดหญ้าถ้าสิตัดเทื่อนึงก็แบบ
เออเฮือนอยู่แถวชนบทก็สิเป็นจั่งซี้แหละเพราะว่ายามฝนแด่
ต้องได้จ้าง แม่น อืม ไปไปเก็บผักมานี่
มาเบิ่งผักกะทันมักกะทันเนี่ยน้อยๆยังเป็นดอกแล้ว
กระถานกระแดะ
รู้ไหมกะทันพันวะ
<laughs> จัก
โอ้วันนี้มีมะเขือด้วยนะเก็บมะเขือไปใส่ซุปผักกันทุกคน
อืมนี่นี่หน่วยใหญ่ๆเห็นไหม
บรรยากาศบ้านเฮาก็สิประมาณนี้แหละทุกคนหากินแบบธรรมชาติเนาะเก็บผักหักหน่อ
แม่น
นี่มะเขือเพาะ
เก็บผักหักเนาะ
บางทีอีก2 วันเราก็จะกลับเวียงแล้วเนาะ
นี่มักหุ่ง เฮ้ยมักหุ่งอันเดออันนี้น่ะ
โอ้
มะฮุ่งอันนี้คือว่าเป็นการดำซุกมาคือสีแซบเนาะ
ในมันน่าจะสิแดง
อืม
คือสิแซ่บคือสิแน่นดีเบิ่งแต่ทรงหน่วยมัน
เบิ้งเบิ้งอันนั้นน่ะมันคือเงาเลย
<laughs> เงาคืองา
เงาคือเขา
<laughs>
เอาเขา
ควาย
ไป
ไป โอ้โหเพลงดังมากเลยค่ะ
ว้าวแห้งๆเลยนะ
น่าจะบ่ได้ยินดอกเพราะว่าเสียงดนตรีมันแหง โอ้ทุกคนเบิ่งผัก ผักมักบวบแห้งเก็บแห้งป้งเลยเบิ่งแม่
แม่นแม่น
หาก็เก็บนี่ป้งอีกล่ะ มันก็หลายเลย เก็บก่อนเนาะ
ช่วงหน้าแล้งหน้าฝน
หน้าฝน
เออหน้าแล้งนี่มันสิตายเนาะ คือแต่กี้ขนาดอัน โอ้ <laughs> สายแว้นไว้อย่างงั้น <laughs> ลมแบด
<laughs> จักสิเป็นจังไดเนาะ นะจ๊ะ
เป็นแบบเดียวกับ
งั้นเดี๋ยวแบบเท่ๆลมแบดเลยกินจักสิว่า นี่
เลย
อยู่ไทยเอิ้นว่าอย่างเกาะนี่
ตัวบักบวบ
บ่แม่นติ เอาไปซุปกินหรือว่าแกงใส่ปลาแห้งนี่อุ้ยสุดยอด
ซุปแกงคั่ว
เออคั่วกระแซบคนละแบบนะเนาะนี่น้องปาน
แตกต่างกันบ่อัน ตัวอยู่เวียงที่เขาค่ายกับของเฮาก็แตกต่างกันเลย
มาซ้ำเนี่ย
กระเท อันนี้ฮะมันอันนี้มันอ่อนนะ
ตัวนั้นแบบแข็งๆอันนี้แบบธรรมชาติเลยแหละ
เออ อยู่อันตลาดก็คือกันก็แข็งเออ
แข็งเข้ามาแต่เบียงไหนนั่นน่ะ
แม่นเหรอ
เออ
เออ
มันงามอยู่แต่ว่ามันบ่แซ่บมันแข็งอันนี้คือแบบธรรมชาติเลย
อันนี้ฮันสีอ่อนๆนี่นี่นี่
แบบธรรมชาติ
เบิ่งเบิ่งแค่เห็นหูปกเด้เบิ่งจับอันกระตาขึ้นเด้ เออ อ่ะ
แจ้งบ่
เออ เบิ่งไปเบิ่งด้านนั้นมาก่อนเออ
ชัด มีแดง
เออน้องปานเก๊กท่าเด้ เออ เอา อันนี้มันผักมักต้นทุกคน
เออมันโต
มักต้นนี่เพิ่นจี้อัน มักอันเฮ็ดเวลาใส่แกงเวลาอัน
สมัครต้น
แบบ สู้ขวัญใหญ่ๆสินะถ้าแบบแกงธรรมดากับบ่ค่อยเนาะเพราะว่าหน่วยมันใหญ่คันว่าผ้ามันก็ทิมลา อันนี้ก็เป็นมุมเฮือนของน้องลี่เนาะมุมนี้ก็จะเห็นเฮือนชัดเจนเลยล้อมรอบไปด้วยภูเขานะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นเฮือนของตุคับเนาะบางทีมื้ออื่นน้องลี่จะมาเยี่ยมเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ
บ่ได้มาเยี่ยมเพิ่นโดนมื้อนั้นมาอยู่
อืม
มาส่งเพิ่น
อืม
แบบเฮือนเพิ่นคักได้เฮือนเพิ่นน่ะแบบสะอาดสะอาด
แมน เก็บแม่น้องปานนี่
บ่มีอันเก็บ
นี่ สิเอ็ดซุปกินวันนี้
อืม
ช่วงนี้ลดหุ่นนะทุกคนเฮ็ดก็เฮ็ดให้แม่กินให้พ่อกินซื่อๆอดเอาบังคับใจตัวเอง
กินน้ำหลายๆเอา
น้ำหลายๆยาก
บ่ช่วงนี้ก็บ่ยากปานใด คุม
เอาคันเฮาเฮ็ดตลอดมันก็ลึงก่อ
เพิ่นว่าหั้นน่ะคันสิคุมหิวหั้นน่ะตอนเช้าหั้นกินน้อยหนึ่ง กินพอแบบบ่ให้มันยากเก่งหั้นนะ
กินปั้นหนึ่ง
กินแล้วบัดนั้นล่ะตอนสวยหั้นก็กินน้อยหนึ่งแบบให้กระเพาะมันลึง
กินข้าวสวยหันตอนสวยแบบ1 โมงอัน11 12 โมง1 โมงนี่เฮาสามารถกินมายิกมาย่อยได้ เพิ่นบอกว่าซั่น
กินได้กินตอนไหนก็ได้แต่ว่าให้กินน้อย บังคับให้แบบให้กระเพาะเรามันน้อยเข้าน้อยเข้าสินะบัดนั้นมันก็สิ ลึงแล้วก็เฮ็ดให้เฮาบ่กินหลายบัดนี้ยามใดก็กินหลายโอ้
แต่ช่วงนี้ขอข้ามไปก่อนแม่นบ่
<laughs> ยามใดก็กินหลายกินหลายอยู่มันก็ตีออกตีออกแหล้ว
เฮก็แบบอันแต่ก่อนหนนะแบบเป็นคนที่แบบเสียดายอาหารหนนะ
กินเท่าใดก็กินจนแบบกินให้อิ่มมาก็กินจนว่าสิฮาก
แบบเสียดายอาหาร
เออ กินจนสิฮาก
กินแล้ว มันบ่หมดละคุ้มให้มันหมดหนนะเนาะ
เออมันก็เลยเฮ็ดให้กระเพาะใหญ่
เออแบบคือไปกินบุฟเฟ่ต์ก็คือกันกินน้อยพยานบ่คุ้มบัดนี้ <laughs> ย่าบัดนี้บ่ไปกินบุฟเฟ่ต์ละ
บุฟเฟ่ต์หันดนๆแล้วกินได้
มื้อเลิกกินบุฟเฟ่ต์ละ กินน้ำใส่
เออ
ไฟเบอร์ดีท็อกใส่
พวกเขาก็เป็นได้
แต่ว่าต้นนี้บ่ค่อยแซ่บ
มันก็แซ่บอยู่ถ้ามันอันมันแบบบ้านว่านแบบบ่ส้มหั้นน่ะ โอ้เฮือนแม่น้องป่านนี่หลายอย่างเลยบักกล้วยกับบักเขือบักใหญ่
แม่นนี่เที่ยวนั้นไปเก็บไหม
เพื่อนลูก แม่พูด
มีหลายอย่างเนาะอันกินเนาะ ป่านนี้เนาะ
มีหลายอย่าง แต่แม่น้องป่านนี้จะปลูกบ่ค่อยเก็บบ่ค่อยเอาไปกินนะ
อ่าสไลด์มีแต่
บางทีแม่ก็มาเก็บ
เนี่ยว่าอยู่แต่3 คนเนาะ
สไลด์ก็เก็บไปอยู่สไลด์
แม่น อยู่เฮือนเฮาล่ะจนว่า
ไปกินอยู่พุ่นเด้สไลด์ สไลด์เพิ่นไปกินอยู่พุ่นเด้ ยังอยู่แถวเฮือนอันเฮือนครัวเพิ่นก็มีคุ้มนั่นก็ มาปาน ก็ได้หลายเติบ
เพื่อนครัวแม่กับเอ็ดมือละเพราะเป็นเพื่อน
นี่ล่ะ
สามตีนี่ไอ้นั่นนะเที่ยวนั่นนะ
อัน เฮ็ดไม้ละมุงแม่เอากระซี่มามุงแม่เฮ็ดจังซั่นมันก็
แห้งคัก แล้วก็คักอีกเวลาหาหมูฮะนะ
ฝนตกตลอดเออ ฝนตกตลอดแล้วมันก็ดกตลอด
โดก มะเผ็ดหน่วยใหญ่
เห็นไหม
คุณน่ะ
อาหารก็บ่อึดคันมักเพชรซื้อนี่โอ้ย5,000บ่กุ้มคาบหนึ่งทุกคน
โอ้ขันอีพ่อแจ้วละแม่น <laughs> เป็นคนที่แบบถ้าบ่มีแจ้วแล้วกินข้าวบ่แล้วหั่นนะ
เดี๋ยว
คันสุดใดที่บ่มีของกินแท้ๆก็กินอัน
นี่
ข้าวจ้ำแจ่วแล้วก็แล้วอีพ่อ
ไป
ไป
เก็บอีกบ่อนหนึ่ง
บ่จ้าประตูก็กินกับ กิน ปลาแดกแน่
ไป ดิ
ลูกนี้ไหนอะ
กองเหือนก็จะประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อทางเทิงก็จะมุงด้วยแป้นเดี๋ยวนี้เนาะ นี่ทางหลังบ้านแม่น้องป่าน ป้าอันนี้คือว่าเป็นเดี๋ยวนี้
เบิ่งมักเพชรไหมเบิ่งมักเพชรน้อยนะ
ฮะ
มักเพชรอันที่นู่นนะ คักแค่คักว่าเก็บก่อน
พริกขี้หนู
ในน้อยๆแดงๆสินะคักสุดนี่นะ ใส่ส้มน่ะ ปิดเอาก่อนเด้อ
ช่วงนี้น้องรถขาวจังเนาะแขนนี่
<laughs> ขาวก็หน้าแล้วนี่เห็นบ่
โอ้แถวนี้นะไม่มาเพชรนะ
เนื้อใหญ่ปะ
เป็นเอาที่แถวนี้
เป็น
บุเป็นนะ
<laughs> ล้างเอา
ยาน
ทึกปะ
เออ
แถวเด้อ
นี่
ต้นนี้ปะบุทึกเซาสิมาง่อยเดี๋ยวอยู่ <laughs> มาอะไร ไปดูรอบๆค่ะ
นี่ เบิ่งอัน มีอย่างแม่น้องป่าน
ว่ามะกล้วยไล่เนาะ แต่ว่าหน่วยใหญ่เนาะ
กล้วยจีน
เออพันจีน
กล้วยอันหอมจีน
พันจีนเนาะ บ่แซ่บคือตัวนี้ของตัวลาว
อัน ของลาวแซ่บ
คือห้องไอดีมาไปให้นะแซ่บ
โอ้นี่ยอดบวบนะอยู่พี่ยอดใหญ่อยู่พี่นะ นี่เดียวค่ะ
เอ๊ะ
ฮะ
พุ่นเด้
เอออยู่แถวนี้ฝุ่นดีเนาะ นี่หลังบ้านแม่น้องปานเด้ออันนี้เนาะ คักทุกคนบรรยากาศอยู่อัน เฮือนหลังเก่าน้องลี่นะ ย่างมานี่ก็จะเป็นนั่น น้ำสารเนาะ นี่จ้ะ น้ำสาร ตะกี้ให้แม่อันมาโดด อาบน้ำอยู่นี่แหละทุกคนนี่ แต่ว่าช่วงนี้บกล้าแล้วช่วงนี้ ตอนนี้เก็บแล้วมืดแล้วเนาะเบิ่งได้อันเด้อเด้
ได้เครื่องเคียงหลายเติบมะนาว อันนี้นะจะเป็นเอิร์เลมอน
เลมอน
มันใหญ่ๆนี่ เลมอนลาว ได้4หน่วย นี่ แล้วก็มะเขือขี้หนู แล้วก็มะเขือ ได้หลายอย่างอยู่ทุกคนเบิ่งมะเขือเป็นตาสะอ่อนนะน้อยๆแดงๆ
เออ นี่เอากินโซดู
จะเอาเงินให้ฉันเหรอ
นี่กินน้อยๆนี่เด้เขาไม่อยากเผ็ด
เดี๋ยว นี่หน่อยน้อยอีหลีทุกคนมาไหมแต่หม้อแต่แม่เป็นตะแพงขนาดนะโอ้
อืมอยาก
นี่น้อย เดี๋ยวจะกิน
กิน
อย่ากินนะน้องปานกินซะนะเนี่ย
โซนะ ฮะ เดี๋ยวจะกินพริกโซนะ
อี เผ็ดนะ
บัวเพชรแน่นอนน้องรถมากลับได้เอาไปกับเฟอร์ครับเนี่ยแซ่บ มันเผ็ดอยู่แต่เผ็ดบ่เจ็บกระเพาะ มันก็เป็นยาอีกอย่างหนึ่งเลยมาพริกขี้หนูน่ะ ไป
แล้วก็ได้อันนี้
เอ้ยยัง
ได้เลยเด้
นี
ผัก่โอ้ผักหลายๆอยู่ อันผักมักบวบอยู่ลาวเอิ้นมักผักมักบวบอยู่ไทยกะผักมักบวบคือกันบ่นี่ แม่นบ่ทุกคนเอิ้นคือกันบ่แต่ว่ามันจะบ่ทันเด็ดมากเทื่อ
มันสิเป็นเครือ
นี่เนาะหลายๆอย่าง
ไป ก็ประมาณนี้เนาะ
มาเบิ่งอันนี้แม่นแม่น้องป่านบัก ต้นมะพร้าวนี่ในน้องป่านบัก เออเพิ่นจูดวันนี้น่ะมันคือว่าลามขึ้นไปถึงแม่นบ่
บ่เออเพิ่นจูดอยู่บ่อนนี้ละเปลวไฟมันก็ขึ้นไปหั่นเด้
มื้ออื่นสิมายากก่อน
บ่เป็นมากเลยเนาะซะเนาะ
เป็นไง
บ่ว่าต่อไปหั่นเด้มันก็เหี่ยวไอ้มากน้อย
ยังวะ มื้ออื่นสิมายากก่อน อย่างสามต้นแสดงว่ากับอยู่หัน อยู่หันมันบ่ค่อยเป็นมาก
ตัวนั้นได้แสบต้นนั้นได้แสบ
เออในบ้าน ยังสองหน่วย
ก็ประมาณนี้เด้อวิถีชีวิตอยู่ทางชนบทลาวเนาะกะหากินแบบเรียบง่ายอันใดพอปลูกได้ก็ถือว่าปลูกเอาเลยหั้นนะเนาะ เครื่องเคียงแบบอันนี้นี่เกือบว่าบ่ได้ซื้อถ้าซื้อกะ
แม่นบ่ได้ซื้อมักเผ็ดมักนาวมักเขือเป็นจำพวกหอมนี่บ่ค่อยจะได้ซื้อส่วนหลายจะซื้อแบบพวกซี้นอันที่เราหาอันที่เราเฮ็ดบ่ได้
เออ ซีนก็ดนๆบ่ได้ว่าสิกินตลอดใด
แม่น ปลาเราก็เลี้ยงเอาแต่บางทีเราก็ได้ซื้อเพราะว่ามันเอายากเนาะ
อืม
จะประมาณนี้แหละบรรยากาศอยู่เรือนหลังเก่าทุกคน
ใช่
มาแล้วก็คิดฮอดสมัยเด็กน้อย
เดี๋ยวเราสองคนขอตัวลาไปกับคลิปนี้เด้อเดี๋ยวไปเจอกัน EP หน้า ต่อไปก็แต่ไปเจอกันอยู่เวียงไปเจอกันอยู่เวียงไปเจอกันอยู่ไทย
แม่น ยังบ่ฮู้อันนั้นเทื่อ
<laughs> โอเค
ถ่ายรูปให้ฉันหน่อยนะ